Love and Care ด้วยรักและห่วงใย
ทอล์คอะเบ้าท์ เรื่องเล่าน่ารู้
สนับสนุนโดย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
การที่ภาครัฐและภาคเอกชนได้ร่วมมือกัน มีการบูรณาการงานระหว่างงานดิจิทัลกับงานสาธารณสุข โดยเฉพาะยิ่งทาง AIS ที่ได้ไปรับรางวัลระดับโลก ไม่บ่อยครั้งนักที่ประเทศไทยจะได้รับเกียรติสูงถึงขนาดนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝ่าฟันพอสมควร ก็แสดงว่าผลงานของ เรื่องของอสมออนไลน์เนี่ยเป็นผลงานที่เข้าตากรรมการระดับโลกจริงๆ
สิ่งที่เราต้องการให้เกิดก็คือข้อมูลสำคัญมากอสม สี่จุดศูนย์ ไม่ใช่อสมที่ใส่แต่ความรู้ลงไปให้เขา เขาสามารถที่จะศึกษาจากข้อมูลนั้น และ ใช้วิจารณญาณนำมาข้อมูลนั้นลงไปสู่ประชาชน ขณะเดียวกันเขาต้อง ย้อนหลังกลับมาให้พวกเรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่เขาเป็นอะไรบ้าง แอปพลิเคชันออนไลน์ของอสม นับเป็นต้นแบบนวัตกรรม ซึ่งได้รับการรับรอง จากเรียกว่าองค์กรระดับ โลกนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจ ความสามารถอันนี้จะก้าวจากเป็น smart ของเทคโนโลยีไปสู่ smart อสม ซึ่งเป็นประโยชน์กับประชาชนโดยรวม ขอบคุณอีกครั้งครับ และชื่นชมเป็นอย่างยิ่งครับ
แน่นอนครับว่าเทคโนโลยีดิจิทัลจะมาช่วยทำให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพมีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับการที่พี่น้องอสมใช้แอปพลิเคชันในการเข้ามาสื่อสารกันเนี่ยนะครับก็จะได้รับข่าวสาร จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้รวดเร็วขึ้นมีข้อมูลข่าวสารที่เชื่อถือได้ส่งจากแหล่งที่เชื่อถือได้ผ่านพี่น้องอสมไปสู่พี่น้องประชาชนก็จะทำให้เกิดการรับรู้ที่ทั่วถึงมากขึ้นนะครับการนัดหมายการประชุมก็ดีนะครับสามารถที่จะแจ้งทีเดียวเนี่ยทุกคนก็ได้ทราบทั้งกลุ่มแล้วก็พี่น้องอสมที่ไปดูแลประชาชนที่บ้านนะครับก็สามารถถ่ายรูปหรือว่าสามารถที่จะปรึกษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่า ปรึกษากันต่อไปตามลำดับชั้นเนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้นนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังก่อให้เกิดนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพที่ใช้ดิจิทัลเข้ามาในการช่วย ทำงานในอนาคตนะครับเราขยายไปสู่การที่จะสร้างเป็นฐานข้อมูลมีการวิเคราะห์ข้อมูลก็จะทำให้เกิดการ ระบบการดูแลที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
สำหรับการที่ ทั่วโลกเนี่ยนะคะส่งแอปพลิเคชันหรือส่งโครงงานเข้าประกวดนะคะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณร้อยกว่าประเทศโครงงานที่ส่งทั้งหมดสี่ร้อยกว่าโครงงานนะคะที่เข้าไปและมีผู้ที่จะชนะเลิศเนี่ยเพียงแค่สิบแปดรางวัลเท่านั้นเราเองเราเป็นหนึ่งในสิบแปดเราชนะในหมวดที่สิบเอ็ดค่ะอันนี้ก็เป็นต้องต้องเรียนตรงๆว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะคะที่แอปพลิเคชันของคนไทยได้ขึ้นสู่รางวัลระดับโลกค่ะ
ท่านผู้ชมคะที่ผ่านมาเส้นทางสายหลักในการเดินทางและคมนาคมขนส่งสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือทางหลวงหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพและทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ซึ่งปัจจุบันทั้งสองเส้นทางมีปริมาณจราจรสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องที่สำคัญในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดต่อเนื่องมักจะมีปัญหาการจราจรติดขัดรัฐบาลจึงเล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้และได้อนุมัติงบประมาณก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาเพื่อเป็นทางเลือกในการเดินทางให้แก่ประชาชนและขณะนี้โครงการดังกล่าวกำลังดำเนินการก่อสร้างอย่างเต็มรูปแบบซึ่งวันนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างตอนที่สิบสี่ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ตอนที่ สิบสี่ นะครับ ระยะทางประมาณ สิบสองจุดสาม กิโลเมตรนะครับสำหรับงานในช่วงนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้างทางหลวงระดับดินนะครับ บริเวณที่มีการตัดผ่านของทางหลวงสายอื่น ก็จะมีการทำสะพานยกระดับข้ามถนนมอเตอร์เวย์ของเรานะครับ ก็จะมีสะพานยกข้ามอยู่ตรงเส้นช่วงบ้านนาแก่งคอยนะครับ แล้วก็ตรงจุดตัดกับทางหลวงชนบทนะครับ
สำหรับโครงการนี้แบ่งการก่อสร้างออกเป็น สี่สิบ ตอนเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการดำเนินงาน ซึ่งทุกตอนจะแล้วเสร็จในเวลาใกล้เคียงกัน นั่นคือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะนี้การก่อสร้างที่ผ่านมาเป็นไปด้วยดี แม้ว่าขณะนี้จะเป็นช่วงฤดูฝน แต่กรมทางหลวงก็วางแผนการก่อสร้างไว้เป็นอย่างดีนับเป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชน และเป็นรากฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปค่ะ
การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
Love and Care ทำทุกอย่างด้วยหัวใจ Love and Care ด้วยรักและห่วงใย ด้วยรักและห่วงใย